ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบพระคุณมากๆครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหารชอบอาหารสไตล์พิซซ่าบ้างไหมครับจริงๆแล้วมัน
อืม
แก้ ความจำเจได้
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
นะฮะบางทีเรากินอาหารจีนอาหารไทยอาหารฝรั่งอาหาร
อีสาน
อะไรบ่อยๆ เราลองมาแก้ความจำเจโดยการมากินพิซซ่
ครับ
ถือว่าสร้างสีสันใหม่ๆให้ชีวิต
า ตอนนี้เวลาพอจะกินพิซซ่าปุ๊บแถวบ้านไม่มีเข้าเมืองทุกที
ก็ต้อง <laughs> ใช่
ใช่
ต้องอย่างนั้นตลอดเลยต้องเข้าเมืองต้องเข้าเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วโลกเปลี่ยนไปเดี๋ยวนี้มีเชฟบางคนนะฮะที่จบมาใหม่ๆ
ใช่
คำว่าใหม่ๆนี่ก็คือไม่เกิน10 ปีใหม่แล้วนะนี่เรียกว่าใหม่สำหรับเชฟนะจบกันมา10
ครับ โอ้โห
ปีเนี่ยเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาทำงานอย่างนั้นมาพอสมควรแล้วเขาไปทำที่บ้านดีกว่า เขาไปทำที่บ้านกันเลยครับร้านนี้ชื่อร้านบ้านเชฟ อยู่ที่บ้านก็เลยอยู่ลำลูกกาเลยครับ
ฮะ
อ่า
แต่
ทำที่บ้านอยู่ที่บ้าน
ทำที่บ้านอยู่ที่บ้านและชื่อร้านบ้านเชฟอยู่ลำลูกกาเลยเดี๋ยวมาดูว่าเขาจบจากไหนยังไงแล้วทำไมเขาคิดอย่างนี้เขาทำเมนูนี้อร่อยฮะชื่อว่า tortilla
tortilla
Pizza มันคือ tortilla พิซซ่ามันเป็นยังไงก็ tortilla ก็ tortilla สิมันจะเป็นพิซซ่าได้ไงเขาบอกได้มาดูสิขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณกำพลเล็กวัฒนานนท์จากร้านบ้านเชฟครับ
เชฟง้วนครับ
คุณสวัสดีครับ
ง้วนสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ง้วนสวัสดีลูกสวัสดีครับง้
สวัสดีครับ ครับ
วนเรียนจบมาจากไหน
โรงเรียนวิชาการโรงแรมแห่งโอเรียนเต็ลครับโอแฮกรุ่น15
นี่ฮะมันเป็นโรงเรียนวิชาการ
ครับ
การโรงแรมของโอเรียนเต็ล
ครับ
เราจะได้ยินหลายๆชื่อด้วยกันดุสิตธานี
ครับ
ครับ
โอเรียนเทน
โอเร
ครับ
แล้วก็เขาเรียกอะไรนะกอดองเบอร์
นเตน
ครับ
ก็มี
ได้ยิน
ครับ
พวกนี้จะอยู่ในระดับที่สอนอาหารแบบที่เรียกว่าเป็น international เลยถูกไหมครับ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ถูก เรียนที่ โอเรียนเต็ล
ครับ
ยากไหมครับ
ก็เหมือนเป็น staff ส่วนเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของ staff ในโรงแรมเลยครับเราทำงานทั้งหมด8-9 ชั่วโมง staff ทำไงก็ทำอย่างนั้น
อืม
วิธีการทำอาหารยังไงแล้วฝึกตามนั้นเลยเพราะฉะนั้น
เฮ้ยเดี๋ยวนะหมายถึงว่าเรียนอยู่ในสนามจริงเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับพี่อ๋อใช่ครับใช่ครับ
อ๋อเหรอฮะ
คือเรียนก็เรียนครับแต่หมายความว่าเขาทำงานและใช้เวลาเหมือนกันเลย
ครับ
อ๋อ
แต่ข้อได้เปรียบก็คือการที่เขาเรียนจากการโรงแรมที่โรงแรมยักษ์อย่างนี้ทั้งหลายเนี่ย
ฮะ
อ่า
เขาก็จะได้อยู่ในระบบของโรงแรมยักษ์
ใช่ครับ
เขาทำกัน
คืออยู่ในสถานการณ์จริง
ใช่เพราะพวกนี้จะกลายไปเป็นผู้ช่วยเชฟ
ครับ
ครับ
ในตอนแรกๆไปเป็นลูกมือด้วยผู้ช่วยยังไม่ได้เป็นด้วยแรกๆเป็นลูกมือไปไล่ไปก่อนจนกระทั่งวันหนึ่งก็เป็นผู้ช่วยเชฟ
ครับใช่ครับ
จนกระทั่งวันหนึ่งสามารถเป็นเชฟได้ไอ้ที่เขาพกอยู่ตรงนั้นเนี่ยนะฮะที่หน้าอกเขาเนี่ยไม่ใช่เท่นะครับ
ครับ
ครับ
มันเป็นเกียรติยศนะครับ
เป็นอุปกรณ์เอาไว้คีบอาหารเวลา decorate จานลงจานอะไรเงี้ยครับครับ
อ๋อ
มันเป็นเกียรติยศครับและเชฟแต่ละคนเขาจะมีของเขานะครับไม่ใช่ไปมั่วใช้ของ
เราใช้นี้แทน ครับ
อ๋อไม่ได้หยิบ
คนนั้นคนนี้ได้ ไม่ได้ครับ
อ๋อเหรอ
เหมือนญี่ปุ่น
อย่างกะ
อ่ะ
เวลาคนที่หั่นซูชิที่หั่นปลามีดก็ของเขา
มีดต้องมีมีดประจำตัว
ของใครของมันครับ
ของใครของเขาของคุณก็ของใครของมันใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
เห็นไหม เรียนจบมากี่ปีแล้ว
โอ้น่าจะร่วม10 ปีแล้วครับคุณอาครับครับ
นะ แล้วก็ทำงานนะท่านผู้ชมเรียนแล้วก็ทำงานแล้วก็ไปทำโน่นทำนี่อะไรก็แล้วแต่แต่วันหนึ่งมีความรู้สึกว่า
ครับ
ฉันต้องเปิดของฉันเอง
ใช่ครับ
ไปเปิดร้านชื่อบ้านเชฟอยู่ที่ไหน
ลำลูกกาซอย53ครับ
ทำไมเปิดที่ลำลูกกาซอย53
ก็มันเป็นทำเลจริงๆก็ฟังรู้ทำเลมันน่าจะห่างไกลจากตัวเมืองกรุงเทพนะครับแต่ว่า ก็คิดแค่ว่า ทำอะไรที่มัน scope เล็กๆง่ายๆเราทำเองกระชับกระชับแล้วพอลูกค้าเห็นว่าเราเป็นคน cooking เองทำเองเนี่ยมันจะรู้สึกว่าให้ความเชื่อมั่นได้ว่าอาหารทุกจานมันจะดี
นี่ แล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆร้านแบบนี้เดี๋ยวนี้เกิดเยอะมากเพื่อนฝูงก็ทำใช่ไหม
เยอะมากครับ ใช่ครับ
บางคนไปต่างจังหวัดเลยนะ
ใช่ครับ
บางคนกลับต่างจังหวัดเลยเชียงรายเชียงใหม่อุดรขอนแก่นถูกปะ
ครับ
แล้ว
ใช่ครับ
ไปดู
ก็ทำที่บ้านตัวเองเนี่ยเหรอฮะ
ใช่
อ๋อ
และขอโทษนะเวลาที่ทำมาจบมาจากไหนจบแบบนี้ทั้งนั้นคนนั้นจบกอร์ดองเบอร์คนนี้จบดุสิตคนนั้นจบโอเรียนทัลคนนั้น
โอเรนเตนเงี้ยเหรอ
อย่างนี้เลย
เปิดในบ้านเลย
มันเป็นโชคดีของคนแถบบ้านที่ได้ทานวันนี้เราจะมาทานสิ่งที่เขาทำแล้วเขาคิด create เมนูนี้ขึ้นมา
ครับ
ชื่อว่า tortilla Pizza ครับ นี่ฮะร้านบ้านเชฟเห็นไหมตั้งใจนะฮะน่ารักด้วยเห็นไหมครับนี่ครับเล็กๆนะ
ครับเล็กๆครับตึกแถวคือคูหาเดียวครับ
คู่หาเดียวทำแบบนี้นี่คือเครื่องทั้งหมดที่ทำเริ่มต้น
ครับ ครับ ใช่ครับ แป้งtortillaครับนำมาเจาะรูนะครับเพื่อไม่ให้มันเกิดฟองอากาศแล้วก็อบให้มันกรอบ นะครับประมาณ5-6 นาที
โดยอุณหภูมิ
200 องศาครับ
ครับ 5-6 นาที
นะครับ ครับถ้าเราไม่เจาะมันจะบุใช่ครับ
มันจะไม่บวมขึ้นมา
แล้วก็เอาสีพอประมาณครับเพราะเราอบ2 รอบ
ครับ
จากนั้นก็เดี๋ยวทาซอสบาร์บีคิวสูตรทางร้านครับ
ซึ่งเราทำเอง
ใช่ครับ
หนูคุณทำเองทุกวันป่ะ
ทุกวันครับ
ทุกวัน
ครับผมแล้วก็มีเครื่องเทศ
พวกนี้ยิ่งสดยิ่งอร่อยใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วโรยด้วย
ออริกาโนปาปริก้าครับ
ออริกาโน แล้วก็ปาปริก้า
ครับแล้วก็เดี๋ยวจะมี smoked ham
ครับ
นะครับวางบนซอสอีกทีหนึ่ง
นี่
ครับผม แล้วก็เดี๋ยวปรุง รสนิดนึงเกลือพริกไทย
ใช้เกลือแล้วก็พริกไทยครับ
ใช่ครับ
มันไม่ได้ยุ่งยากท่านผู้ชมแต่มัน create อยู่ดีๆมีคนเอาแป้งตอร์ติญ่ามาทำ
ครับ แล้วก็เราใช้ผักไฮโดนะครับเป็นฟาร์ม เน้นก้านกรอบๆหน่อยโรย on top ใน smoked ham แล้วก็ราดซอสด้วย Thousand Island
ทำซะได้นี่
ตีเองครับใช่ครับแล้วก็มายองเนสเช่นกันครับ
ทำเองว่ะปรุงเอง มายองเนสก็เหมือนกัน
ครับผม
เนี่ยของมันโชคดีตรงนี้อ่ะ
นี่มอสซาเรลล่าชีสครับขูด
ฮะ
on top ลงไปครับเต็มพื้นที่
เต็มพื้นที่
ครับแล้วก็อบต่อครับไฟ200 องศา 3-5 นาที
ใช่
สังเกตการยุบตัวของผักครับแล้วก็กับชีสกับซอสมันเริ่มเดือดขึ้นนิดๆนั่นแหละครับ
ครับ นี่ แบบนี้คือใช้ได้
ใช้ได้แล้วครับ ดึงออก
ครับ
ครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามา ตัดครึ่งนะครับ
นี่ครับ
แล้วก็มาประกบกัน
ตัดนี่อย่างนี้เลย
เริ่มดูเป็นพิซซ่าแล้วครับแล้วก็ทาซอสบาร์บีคิวตบหน้าอีกทีหนึ่ง แล้วก็โรยเครื่องเทศนิดหน่อยครับ
ครับ
จะมีปาปริก้าแล้วก็
นี่โรยปาปริก้าพริกไทยดำ
พริกไทยดำครับ
ครับ
แล้วก็ไทยๆหน่อยต้นหอมซอยครับ
ครับ
ตัดสีครับ
ตัดสี่
แล้วก็พร้อมเสิร์ฟครับ
แล้วก็พร้อมเสิร์ฟเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยสำหรับ
ครับผม Tortillas Pizza ครับ
tortillas Pizza ครับ คือเวลาที่ทานร้านแบบนี้เดี๋ยวนี้ได้เปรียบคนทานนะฮะ
ครับ
มันเริ่มเหมือนเวลาเราไปเมืองนอกเข้าไปทุกที
ใช่ใช่ใช่
เราไปร้านตามอิตาลีไปตามฝรั่งเศสตามอะไรต่างๆอันนี้
ก็คือ
เล็กๆ
ไม่ได้มาตอแหลคุยนะอันนี้พูดจากใจจริงนะเวลาไปใช่เขาจะทำอย่างนี้
เชฟเขาทำอยู่ที่บ้าน
ครับ
เดี๋ยวนี้เป็นอย่างนี้หมด
ทำให้เห็นต่อหน้าเนี่ยแล้วก็เสิร์ฟ
ใช่ครับ
ใช่
กันสดๆเลยสั่งปุ๊บก็
ครัวอยู่หน้าบ้านเลยครับแล้วก็ลูกค้านั่งมองเห็นครัวหน้าบ้าน
ใช่ ใช่
เห็นหมด
cooking เลย à la minute
อย่าว่าสอนสังฆราชนะครับ ถ้าท่านมีฝีมือแบบนี้เขาพูดถูกนะงวนนะพูดถูกเชฟงวนพูดถูกว่า เราทำเองทุกคนเขาไม่เห็นเขามากินเราครั้งหนึ่งแล้วเขาเห็นว่าเนี่ยทำเองทั้งหมดแล้วเขาก็จะพูดคุยด้วยคนกินเดี๋ยวนี้พูดคุยนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
ครับใช่ครับ
ใช่
แล้วก็ถ่ายรูปจังเลย
ใช่
พอเขาพูดคุยเขาถ่ายรูปเขาอะไรก็ตามแล้วยิ่งถ้าบอกรายละเอียดเข้าไปอ๋อผมจบจากนี่ผมทำนี่ผมอย่างนี้อย่างนี้ เขาจะยิ่งชอบแล้ววันหนึ่งคุณก็จะอยู่ในโลกโซเชียลที่ดีขึ้นดีขึ้นเฮ้ยพวกเราถ้ามาแถวลำลูกกา
ใช่ครับ
มาบ้านเชฟครับ
มาบ้านเชฟ
บ้านเช
<laughs>
มาบ้านเชฟ
ฟอย่างเงี้ยสมมติอย่างเงี้ยเขาก็จะพูดอย่างนี้กันแล้วมันมีอย่างนี้เยอะ ที่พูดว่าอย่าหาว่าสอนสังฆราชเลยคือหนึ่งเรื่องนี้เรื่องที่สองสำคัญมาก เวลาคุณทำอาหารไทย เวลาคุณขายข้าวแกง ทำไมคุณไม่ทำแบบนี้ ทำไมคุณไม่ตั้งหน้าข้าวแกงจริงๆแล้วก็คลุกตรงนี้ให้เห็นเลย
โชว์ครัวไปเลย
ว่านี่โชว์ครัวแล้วคลุกใหม่คลุกใหม่หมายความว่าคุณไม่ต้องทำหม้อใหญ่หม้อโตทำแล้วคลุกแล้วก็เติมเขาเห็นอย่างนั้นใครเขาจะไม่กินร้านคุณ
อืมใช่ครับ
เออ
และยิ่งถ้าคุณหุงข้าว ผมเคยพูดกับร้านอีสานบ่อยๆว่าถ้าคุณหุงข้าวเหนียวมีหัวตั้งหาหุงให้เขาเห็น
อืมหนึ่ง
เขากินร้านคุณแน่นอนแต่ถ้าข้าวเหนียวมันมาเสร็จแล้วอยู่ในถุงพลาสติกอ่ะ
เออ
มันบางทีมันก็เบื่อเหมือนกัน
feel มันก็จะอีกแบบ
ลองดูนะฮะมันจะเป็นประโยชน์หรือเปล่าเอาคุณเป็นประโยชน์ไปแล้วเลยเหรอฮะ
อ่ะครับ
ครับ
ประโยชน์ของหนูเหลือเท่านี้นะครับคุณผู้ชม
ท่านผู้ชมครับ นี่ครับ
เมนูนี้นะครับคุณผู้ชมครับที่เห็นอาต๋อยอยู่นี่คือ tortilla Pizza จากร้านชื่อว่าบ้านเชฟนะครับคือ tortilla เนี่ยมันจะเป็นชื่อตัวแผ่นแป้งที่เป็นทรงกลมในภาษาสเปนเนี่ยเขาจะหมายถึงว่าเค้กวงกลมแบบนี้นี่คือแป้ง tortilla แต่มาดังอยู่ในเม็กซิโกเพราะฉะนั้นในเมนูนี้จะเป็นเมนูที่เป็นเม็กซิโกเจอกับอิตาเลียนแล้วก็มีซอสบาร์บีคิวนี่คือ
ใช่ครับ
tortilla Pizza ครับ
ข้อมูลเราต่างๆเหล่านี้นี่ไม่ได้พูดมั่วนะครับ search จริงๆหาข้อมูลจริงๆแล้วบอกให้ฟังอะไรเป็นอะไร
ใช่
เป็นไงพี่วะ
ใครกินแล้ว
คุณผู้ชม
อร่อยอ่ะ
ใครกินแล้วต้องบ้า
คุณผู้ชม
บ้า
โชคดีของคนลำลูกกานะฮะอยู่ตรงไหนนะเชฟ
ลำลูกกาซอย53ครับ
ลำลูกกาตรง 53
ครับ
โอ้โห
นะครับ search เลยบ้านเชฟนะครับถ้ากินแล้วท่านไม่ชอบเจอหนูที่ไหนกระทืบที่นั่น หนูพูดเลยหนูเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะบอกค่อนข้างจะอีเดียดกับอาหารประเภทนี้หนูพูดตรงๆนะครับอาหารอิตาลีอาหารฝรั่งเศสเนี่ยถ้ามันไม่ดีจริง
แต่
เพราะว่าหนูเคยไปกินที่นู่นแล้วหนูเคยพาแม่ไปเที่ยวฝรั่งเศสเคยพาแม่ไปเที่ยวอิตาลีแล้วกินที่นู่นแล้วถ้าในเมืองไทยถ้ามันไม่ได้จริงๆหนูก็ เฉยๆธรรมดาเพราะมันไม่ได้อาหารเพราะอาหารแม่หนูแต่เพียงแต่ว่าเมนูวันนี้คุณผู้ชม เขาอ่านว่าอะไรนะ
โอ้โห
ตอติญ่าพิซซ่า
tortilla ตอติญ่า
tortillas Pizza คุณผู้ชมครับ
ครับ
tortillas Pizza ร้านบ้านเชฟครับจากเชฟง้วนจำชื่อคนนี้ไว้ให้ดีเมนูนี้ครับเต็มใจให้และบอกย้ำอีกทีเจอหนูที่ไหนต้องกินไม่อร่อยกระทืบที่นั่นครับ <laughs> เมนูนี้รับไปเลยครับ10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม
โอ้โห
ขอบคุณครับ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 
พี่ง้วนยินดี
อร่อยมากเลย
อร่อย
อร่อยจริง
มันเกิดอะครับ มันเป็นเมนูที่เรียกว่าเป็นเมนูแจ้งเกิด
โอ้ตายแล้ว
เวลาที่พอมันเกิดแบบนี้เสร็จวันนี้ทำด้วย smoke
เป็น smoked ham
สโมแฮม
ham
เป็น smoked ham
ครับ ครับ
วันหน้ามันจะเป็นอย่างอื่นได้อีกเต็มไปหมดเลย
ครับ
เออใช่
เวลามันมีเงินน่ะ มันมีปัญญาที่หาวัตถุดิบดีๆได้แพงๆกว่านี้ได้
ครับ
โหนะ
มันจะเป็น Parma ham
โอ้โห
<laughs> มันจะเป็นอะไรต่างๆจริงป่ะ
อร่อยมาก
และชีส double ได้มากกว่านี้อีก
จริงครับจริงครับ
มันสามารถอ่ะ
โอ้โห
ง้วน the best
ขอบคุณมากครับพี่โกครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันนี้ติดใจมากครับเขาเคยพาแม่เขาไปอิตาลีไปฝรั่งเศสจริงนะครับแม่เขาถามคำหนึ่งเท่านั้นนะเขาถึงหงายหลังตกใจเลย
ถามว่า
ถามว่า
แม่ก็ถามว่าพาแม่มาอุดรทำไมลูก
ไม่ใช่ครับผม
ไปตั้งไกลแม่บอกมาอุดรทำไม
ตอนแรกคิดว่าเป็นหอไอเฟลที่ไหนได้เป็นหอนาฬิกาจังหวัดอุดร
ไม่ใช่ครับผม
ขอขอบคุณคุณกำพลขอบคุณร้านบ้านเชฟขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอดนะครับเวลาหมดแล้วลาไปก่อนไปเจอกันใหม่ที่บ้านเชฟครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดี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 ครับพี่อ๊อ
ถ้าเกิดท่านไปที่เชียงใหม่แล้วท่านไม่ไปที่ชิโนกิแลนด์
ว่าผิด
ถือว่าผิดเขาทำเองจริงๆคนคนนี้เก่งนะครับ
เด็ดเด็ดจัดเต็มเลย
อร่อยจริงๆนะฮะนี่ดูนี่ ซี่โครงหมูบาร์บีคิวซอสกระชายครับ
อร่อยมาก
ไม่น่าเชื่อว่ามันจะกลมกล่อมและอร่อยได้ขนาดนี้สั่งได้เลย
สั่งเถอะคุณผู้ชม
สุดๆเลยอ่ะ
พี่โดมไม่หลอกแต่อาหารของพี่หลอกกว่า เมนูนี้ครับจาก